สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งข่าวลูกชายแห่งชาติไรอัลกาจบัณฑิตพร้อมสองหนุ่มเพื่อนรักซันฟอร์มกับภารกิจคิวงานในวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไรอัลซันฟอร์มได้ออกเดินทางแต่เช้านะครับไปถึงจังหวัดหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในงานนมเปรี้ยวดัชมิลพาม่วนคอนเสิร์ตไมค์ม่วนชื่นร้องเล่นเต้นสะบัดพร้อมสะบัดความม่วนห้าจังหวัดทั่วไทยม่วนครั้งแรกวันนี้นะครับที่จังหวัดหนองคายณตลาดนัดชิคชิคมาร์เก็ตจังหวัดหนองคายงานจะเริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับณตอนนี้นะครับสามหนุ่ม RSF ก็ได้ถึงสถานที่จัดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อถึงงานสามหนุ่มก็เริ่มซ้อมโดยทันทีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับที่อยู่ในพื้นที่และพื้นที่ใกล้เคียงวันนี้นะครับไม่ไปถือว่าพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับเพราะท่านจะไม่ได้พบแค่ลูกชายแห่งชาตินะครับท่านจะได้พบกับสามหนุ่ม RSF พร้อมกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมทั้งศิลปินระดับแนวหน้าของเมืองไทยอีกมากมายรีบเคลียร์ภารกิจให้เสร็จก่อน สิบหกนาฬิกาในวันนี้นะครับแล้วไปม่วนชื่นกับศิลปินในคอนเสิร์ตไมค์ม่วนชื่นไปส่งกำลังใจให้กับศิลปินที่ท่านรักแบบจุใจใกล้ชิดติดขอบเวทีได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตไรอัลซันฟอร์มยุ้งข้าวเรคคอร์ดไมค์ม่วนชื่นและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ